สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจ ท่านใดอยากสมัครเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนกัน ไลฟ์สดเป็นแชท private ในส่วนของสมาชิก ได้มีการเล่นเกมกันด้วย สมัครในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทเนาะ แล้วก็ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่าความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้เป็นอย่างไร สามน้อง สาม อ่า สีเดียวกัน สีแดง แต่ให้สังโฟกัสที่ด้านบนนะคะ ทุกคนชอบแบบไหน หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เราก็มาส่อง Energy ให้กับทุกๆคนนะคะ กับความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ค่ะ เรามาดูซิ ความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ขอไพ่ห้าใบ เท่านั้นนะคะ <laughs> ห้าใบ ความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณกองที่หนึ่งตอนนี้ค่ะ สิบดาบ เสียใจนะนะคะ เสียใจนะ อยากจบ ปัญหาเรื่องราวนั้นลง ตัวตนของเขาเป็นธาตุไฟค่ะ ราชาไม้เท้า มีความเป็นผู้นำค่ะคนนี้นะ เคล้านิดหน่อย มีความเป็นผู้นำสูงเท่หล่อ ทำงานหนัก ทำงานเยอะ บ้างาน มีความอีโก้สูง มีความพราว หนักแน่นดูดีมีเสน่ห์ friendly อบอุ่น มีความเป็นผู้นำ มีเหตุผลนะคะ สิบดาบ คุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าดาบมันแทงปักข้างหลังคือจบแล้ว จบแล้วเสียใจเหลือเกินนะคะ ดูซิว่าได้อะไร อืม สองถ้วย Two of Cups โอ้ย เขาอยากที่จะจบการรอคอยลงเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเองค่ะ สองถ้วย อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่รักนะคะ สิบดาบเนี่ยเป็นการจบสิ่งอะไรที่มันรอคอย สิ่งอะไรที่มันเป็นอุปสรรคลงได้ไหม หรือคุณอาจจะตัดจบจากเขามาแล้ว แต่เขารู้สึกว่ามันจบไปแล้วว่าสิ่งที่มันไม่โอเค แต่เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่สองถ้วย เริ่มต้นใหม่กับ เริ่มต้นใหม่เป็นความหวานเป็นคู่รักกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสองถ้วยคุณกับเขาว่าอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม ทางไกล อายุต่างกัน ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษานะคะ ที่มีความแตกต่าง แต่คุณกับเขามีความลงตัว นะคะ มีความลงตัว มีเคมีที่เข้ากัน มีอะไรที่มีแรงดึงดูด มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นพลังงานของแรงดึงดูด ความอะไรที่มันสามารถที่จะเป็น เป็นความรู้สึกภายในจิตใจนะคะ ที่ลึกๆที่ยังคงรู้สึกว่ามันยังมีอะไรอยู่ตรงนี้ที่มันจะสามารถเดินหน้าไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ เป็นอารมณ์ของเป็นพลังงานของ Twin Flame ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น Two of Cups นะคะ สองถ้วย คุณกับเขามีแรงดึงดูดที่ภายในใจลึกๆยังคงเฝ้ารอกันและกัน เขาเฝ้ารอคุณมากๆ และความคิดลึกๆของเขา เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดี และสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อแบบคู่รักกันได้ด้วยสองถ้วยนะคะ และเขาก็คิดว่าคุณคือคน คือคนที่ใช่ของเขา คือความรักของเขาอะนะคะ The Hierophant อยากที่จะ commitment นะคะ อยากทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่ไหวแล้ว อยากที่จะเป็นคู่กัน อยากที่จะพัฒนาการระหว่างคุณกับเขาด้วยหัวใจ แล้วก็ความรู้สึก อยากเปิดเผยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาแล้วอะค่ะ เขาอยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณแล้วแหละ The Star เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ หรือเป็นคนที่แบบโดดเด่น popular อะไรแบบนี้เนาะ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มากๆเลย แล้วก็ The Hierophant เขาอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่รักที่ commitment กันละนะคะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กัน เปิดเผยทุกคนให้รู้ว่าคุณกับเขานะคะ รักกันแล้วก็คบกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้ว เพราะฉะนั้นอยากจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณ ความคิดลึกๆของเขาตอนนี้อยากจริงจังในเรื่องของความรัก ให้คุณกับเขาได้เข้ามา ปรับความเข้าใจพูดคุยกัน นัดดินเนอร์ทานข้าว และ เปลี่ยนความคิดความรู้สึกกันที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นหรือว่าอะไรเกิดขึ้น ปรับความเข้าใจกันใหม่ เริ่มต้นและฟูฟักกันใหม่ ฟูมฟักในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักคู่ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งดีจังเลยนะคะ The Star นะคะ ความสุขสวยงามนะคะ เขาหรือคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดี ลงตัว มีอะไรที่เหมือนกันและสามารถเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ ครั้งแรกก็รู้สึกว่าชอบมาก มีความผูกพัน แล้วก็คุ้นเคยนะคะ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้อยากเข้าใกล้คุณตลอดเวลาเลย ที่จะปรารถนากับคุณตลอดเวลาสองถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า อยากหยุด หยุด ยุติ หยุดการรอคอย หยุดอะไรที่มันจบลง การรอคอยลง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณแบบคู่รักนะคะ นี่คือความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณ อยากหยุดจบปัญหาการรอคอยหรือว่าการอะไรที่มันเสียใจ แล้วก็เริ่มต้นใหม่เป็นคู่รัก การคอมมิตเมนต์คู่รักกับ กับคุณแบบรักโรแมนติก แบบสุขสกาว ดวงดาวเดอะสตาร์ ท้องฟ้าที่มีแต่ความสวยงามนะคะ คนกองที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา วันนี้เราก็จะมาส่อง energy เขาใช่ไหมคะว่าความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงเรามาดูซิ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้เป็นยังไง ขอห้าใบ ขอห้าใบเท่านั้น ห้าเหรียญ ฉันรอคอยนะคะ เขารอคอยคุณอย่างรู้สึกว่า คิดถึงทรมาน เหงา เศร้า หรือว่าอะไรก็ตาม มันรู้สึกว่าเป็นอากาศที่มันไม่ค่อยดี อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ มันอึมครึม มัน มันรู้สึกว่าเดี๋ยวบางครั้งก็อารมณ์หงุดหงิดนะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าเหงาคลุมเครือ รู้สึกว่ารอคอยคุณนะคะ ห้าเหรียญคือการรอคอยอยากมาพบเจอกับคุณนะนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมคะ เพราะว่ามีสายฟ้าฟาดหน่อยๆ หงุดหงิด หรือว่านอยนะคะ รอคอยแบบเหนื่อยล้า รอคอยอยากที่จะมาพบเจอก็คือสี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็รอคอยคุณมาได้นานแล้วดูสิ ยกยงหยกไย่นะคะ ขึ้นไปหมดแล้วนะ <laughs> ทั้งสภาพอากาศก็ไม่ดี เหมือนอารมณ์แปรปรวน ความคิดแปรปรวน ความคิดลึกๆแปรปรวน รู้สึกหงุดหงิดงุนง่านในตัวตนของตัวเองไม่ได้ดั่งใจนะคะ สี่ถ้วย ความรู้สึกว่า นอยนะคะ เบื่อนะคะ ประมาณนั้น ดูซิมีอะไรอีกนะ หรือว่าคุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือเปล่า หกไม้เท้า อยากเข้ามาพบเจอกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปทางที่ดีนะคะ เหมือนกับว่าหกไม้เท้าได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ เขาอยากเอาชนะหัวใจของคุณอะนะคะ มันเป็นความ ความรู้สึกของการรอคอยที่จะเข้ามา เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ เข้ามาให้ได้ชนะหัวใจของคุณนะคะ ได้เฉลิมฉลอง ได้มีเรื่องราวดีๆ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปได้ แบบมีความสุข โอ้ย ฉันภูมิใจเหลือเกินนะคะ ที่จะได้ อ่า รับชัยชนะ จะได้เด็ดหัวใจของคนคนนี้ไปครอบครองได้สักทีหนึ่ง คนคนนี้อาจจะมีความอีโก้ มีความพราวนะคะ ทำอะไรต้องแบบดูต้องอีโก้หน่อย ดูมีความภาคภูมิใจหน่อย มาก็อย่างมาแบบ เอ่อ ภาคภูมิใจอะไรแบบนี้นะคะ มาต้องมีแบบอลังนิดนึง <laughs> ในแบบฉบับของเขานะคะ สไตล์ของเขานะ หกไม้เท้า รอคอยการมาพบเจอกับคุณและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดีนะคะ แล้วก็อยากที่จะ เข้ามาชนะหัวใจนะคะ เด็ดหัวใจคุณไปครอบครองนะคะ คนกองที่สองนะคะ นี่คือความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ The Hangman การรอคอยนะคะ ได้แต่นิ่ง นิ่งแล้วก็คิด นะคะ ทบทวนความคิดความรู้สึกของตัวตนของตัวเอง แล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันนิ่งๆห่างๆกันไปนะคะ แล้วก็ได้แต่เฝ้ารอนั่นเอง เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ เฝ้ารออย่างน่าเบื่อนะคะ อย่าง อย่างรอคอยอย่างเหนื่อยหน่ายเหลือเกิน เมื่อไหร่จะสมหวังสักทีนะคะ อะไรแบบนี้นะ ดูสิ สองไม้เท้า นะคะ เขานิ่งเพื่อคิดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยคนแดนไกลคนนี้ เขามีความจริงจังนะคะ อ่านคิดทบทวนนิ่งเนี่ย การนิ่งก็คือการคิด ทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมาย การว- การวางแผน แพลนในเรื่องของอนาคต การมองไปยังอนาคตนะคะ เขาก็ดูดูคิดคิดว่าอะไรมันจะเป็นไปยังไง เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อนาคตจะเป็นไปอย่างไร จะเป็นไปได้ไหม ชนะหัวใจคุณแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ คิดไปถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขา มีการจริงจังในเรื่องของการแพลนในเรื่องของอนาคตไว้นั่นเอง หกไม้เท้ามันเป็นการแต่งงานได้ มันเป็นการแต่งงาน การพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี แล้วก็อยากให้คุณกับเขาถ้ามีการได้แต่งงานหรือว่าการที่จะ ทำอะไรร่วมกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกขั้นหนึ่ง ก็ต้องมองถึงเรื่องอนาคตด้วย สองไม้เท้านะคะ คนคนนี้เป็นคนแดนไกล นะคะ เขาอาจจะใส่แว่นตานะคะ ในบางครั้ง มีเครานิดหน่อย ดูเป็นคนที่ไม่อ้วนไม่ผอมมากเกินไปสูงนะคะ ดูเท่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้เนาะ เฝ้ารอคุณอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุแก่กว่าคุณมากก็ได้นะคะ สิบกว่าปีก็ได้นะ หรือถ้า เป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่แบบดูดี แบบมีวิชา แบบมีความรู้มีความสามารถอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ รอคอยคุณอย่างเบื่อหน่ายเหลือเกินนะคะ หน่อยไม่ได้ดังใจ อยากเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่ชนะหัวใจของคุณ มากๆเลย แล้วก็ได้นิ่งคิดทบทวน แล้วก็คิดถึงเรื่องอนาคตด้วยว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ คนกองที่สองนะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน ก็ฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวเรามาส่องเข้าใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนกองที่สามนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สาม ความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ค่ะ คนกองที่สาม ขอไพ่ห้าใบ ขอไพ่ห้าใบค่ะ เจ็ดไม้เท้า ยังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่อยากที่จะพังลงไปยังไงก็จะหนักแน่นเก็บไว้เกี่ยวไว้ ไม่อยากให้คุณหลุดไปไหน ไม่อยากให้คุณออกไปไหนจากชีวิตของเขา มีความหนักแน่นความจริงจัง เจ็ดไม้เท้านะคะ สองเหรียญ อยากที่จะปรับความเข้าใจพูดคุย balance ความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์พูดการพูดคุยระหว่างคุณกับเขา เขาคิดถึงคุณ เขาต้องส่องคุณแน่ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ คุณกับเขามีความต่างกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเข้าหามากเกินไป หรือว่ามันยังไม่รู้สึก ไม่ยังไม่สมดุลกันนะคะ ยังมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่นั่นเอง สองเหรียญคือความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องของอายุแดนไกลอะไรก็ตามนะคะ เขามีความคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอเลยนะคะ คุณยังอยู่ในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แปดเหรียญยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ แปดเหรียญคือคนนี้ขยันทำงานมากๆ นิ่งมีเหตุผลขยันทำงาน มีเหตุผลแล้วก็มีอารมณ์ของตัวเองได้ดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี เป็นคนที่ทำอะไรก็คืออดทนรอคอยอะไรได้ดีค่ะ เพราะว่าเขาสร้างสรรค์ สร้างสรรค์จะทำอะไรมีการ plan นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า ทำอะไรเดิมๆ นิ่งๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีความมั่นคง เพราะรักเดียวใจเดียว ทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จ ต้องทำให้ได้กับสิ่งที่ต้องการ หนึ่งเหรียญกว่าจะได้มานะคะ ต้อง ต้องนิ่ง ต้องใช้เวลา ต้องอดทน ต้องรอคอยนะคะ ได้ดี เพราะฉะนั้นเขารอคอยเจอคุณนะคะ รอคอยเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ และยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม สิ่งที่เคยพูดอะไร สิ่งที่จะทำอะไรก็ยังคงแบบนั้น นิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แปดเหรียญ แต่ก็ มั่นคงค่ะ รู้สึกกับคุณเหมือนเดิม เหมือน เหมือนเงียบไปเลย เหมือนไม่พูดอะไร เหมือนนิ่งไป แต่เขารู้สึกกับคุณเหมือนเดิม คิดและทำเหมือนเดิมนะคะ ทำงานอยู่กับงาน ขยันขันแข็งนะคะ คนคนนี้นะ ขอไพ่ห้าใบ เด็กถือดาบ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาอยากคุยกับคุณ เคลียร์เรื่องราวปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ เด็กถือดาบคือการคิด คุยกันแบบมีเหตุผล ติดต่อสื่อสาร แล้วคุยกันอย่างมีเหตุผลนะคะ ลงตัวแล้วก็ให้มันดีขึ้น ให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะถามความคิดของเขาลึกๆนะคะ เขายังมี เจ็ดดาบ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะทำให้ได้ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะรู้สึกว่าเขากำลังหาวิธีอยู่ว่าจะพูดคุยกับคุณยังไง จะเข้าหาคุณยังไง จะสื่อสารกับคุณอย่างไรนะคะ เจ็ดดาบเนาะ มันเป็นความรู้สึกของการเข้ามาคุยกันอย่างมีเหตุผลกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาคิดที่จะพูดคุยแล้วก็ ปรับความเข้าใจกับคุณ The Wheel of Fortune โชคชะตานะคะ โชคชะตา เขารอคอยโอกาสและก็โชคชะตาอยู่ เพราะฉะนั้นโชคชะตานี้กำลังนำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกัน เพราะว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่ายังไง The Wheel of Fortune หมายถึงโชคชะตาใช่ไหม ร้องขอโชคชะตา ร้องขอโอกาสแน่นอน เขาต้องรู้สึกว่ามันจะต้องทำอะไรที่มัน มันจะต้องเจอ มันต้องให้ได้อย่างแน่นอน แค่รอโอกาส รอโชคชะตา รอวัน แล้วก็เวลาที่จะมาถึงแค่นั้นเอง เขาก็มีวิธีของเขา มีคำพูด มีวิธี มีอะไรที่จะเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ มีกลยุทธ์ กำลังวางแผนอยู่ตอนนี้นะคะกำลังมีกลยุทธ์กำลังวางแผนกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงว่าจะพูดยังไงว่าจะเข้าหาคุณยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเด็กถือดาบคือการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เปิดอกเปิดใจคุยคุยกันได้แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์หรือยังไงก็มันจะต้องคุยหรือว่าตกลงกันในวันนั้นวันนั้นอีกทีเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือความคิดลึกๆของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้ นะคะคนกองที่สามเขาอยากที่จะคงความสัมพันธ์ไว้ยังคงเหมือนเดิมกับคุณอยาก balance แล้วก็ปรับความเข้าใจนิ่งเพื่อต่างคนต่างปรับความรู้สึก อารมณ์หรือว่า ความคิดคำพูดอะไรก่อนหน้านี้ให้มันโอเคก่อนนะคะเขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมแล้วก็คิดอยากติดต่อสื่อสารเข้ามาคุยกับคุณแบบมีเหตุผลนะคะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune ขึ้นมาหมายถึงว่าโชคชะตากำลังนำพาดำเนินเดินหน้าไปทางที่ดีนะคะมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนทั้งสองคนนะคะคนกล่องที่สามก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นพลังงานนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะมาส่องเข้าใหม่ให้นะคะเดี๋ยวเราดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ